เดี๋ยวสมาชิกก็พร้อมเลือกอยู่แล้ว แต่คำถามก็คือเราอยากได้ระบบแบบนั้นเหรอครับ ไอ้พรรคนี้มันส่งตั๋วช้างมา ไอ้นี่ก็ตั๋วช้างลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ จิ้มมาจากสวรรค์แดนดินสวรรค์วิมานชั้นไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เชื่อว่าสมาชิกก้าวไกลที่สุราษฎร์เนี่ย ส่งเสาไฟฟ้ามาก็เลือก
Snow Music Studio.
เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการจัดกิจกรรม สมาชิกสัมพันธ์ก้าวไกลสุราษฎร์ธานี ร่วมด้วยคณะกรรมการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในหัวข้อความหวังใหม่ คนรุ่นใหม่ สถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน แนวทางการสร้างพรรคการเมืองของประชาชน โดยจัดที่ห้องศรีวิชัยบี ชั้น สอง โรงแรมวังใต้ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือ สสวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสสมชาย ฝั่งชลจิต สสรองศาสตราจารย์ดรสุรวาท ทองบุ และสสประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร ดำเนินรายการโดย ดรมโนช เพชรชู สมาชิกพรรคก้าวไกล สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีผู้เข้าร่วมร่วม สามร้อย คน
เมื่อก่อนหน้านั้นผมได้ตั้งทีมสุราษฎร์พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะลงนายกอบจผมได้ก่อตั้งทีมสุราษฎร์พัฒนามา ห้าหก เดือนนะครับพอผมทำมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็มีพี่น้องก้าวไกล สามสี่ คนนะครับก็บอกว่าดรอย่าไปทำแบบนั้นเลยทำคนเดียวมันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับอำนาจอิทธิพลมืดได้หรอก ถ้าท่านมาอยู่ก้าวไกลน่าจะดีกว่าเพราะว่าก้าวไกลเขามีบุคลากรเขามีทรัพยากรที่พอที่จะสู้ต่อกรกับอำนาจบางอย่างได้แล้วก็แนวทางของดรมาโนชนั้นก็คือการทำการเมืองสะอาดไม่ซื้อเสียงนี่คือเป็นตัวจุดเน้นของผมนะครับนับจากนี้ไป วิถีชีวิตของผมผมเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าผมจะได้ลงนายกอบจในนามก้าวไกลหรือไม่ ผมก็จะขอทำงานในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลตลอดไปนะครับ